วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาหาของหวาน รับประทานกันหาของหวานกินกัน เขาบอกว่าที่นี่เลยครับน้ำเต้าหู้เงินล้านขนมหวานเขาว่าเด็ดตรงที่ว่า น้ำกะทิหรือน้ำเต้าถึงลำไยเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยว มาสั่งของแล้วกินกัน ตอนนี้เรามาถึงคิวกินน่ะของหวานเนี่ย
สายหวานสายหวาน
สายหวานเนี่ย
สายหวาน
สายเบาหวานเนี่ยเพิ่มเติมหน่อย หมอจะได้มีรายได้เนาะ
ใช่
ไอ้นี่เต้าถึงเนี่ยเต้าถึง
เต้าดึงเย็น
ถึงเย็นไอ้นุ่น
ไอศกรีมครับไอศกรีมกะทิ
ไอติมกะทิ
เหมือนกันครับไอศครีมกะทิ
อ๋อ
อร่อยหวานมันยิ่งใส่มันยิ่งมัน
พวกนี้เขาไม่มีความมันเขาเลยเพิ่มความมัน
ของผมไม่มีมันนะผมมันอยู่แล้ว
อันนี้นี่ผมเป็นน้ำเต้าหู้อะแต่วันนี้ผมสั่งมาอีกสองอย่างอะยังไม่ได้ว่ะกะว่าจะไหนๆจะกินแล้วกินให้มันอิ่มไปเลยน้ำเต้าหู้แต่ว่าเต้าถึงกับมันกะทิอ่ะอ๋อยังไม่มา
ยังไม่มา
ที่นี่เขามีน้ำเต้าหู้เป็นขวดก็มีนะครับพี่ขาว
อืมอืม
น้ำเต้าหู้ก็มี สองชนิด
อืม
คือน้ำเต้าหู้ปกติแต่เป็นน้ำเต้าหู้เย็นนะ
อืม อืม
เต้าหู้เย็นก็จะแช่เย็น
อืม
ส่วนอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้แช่เย็นปกติอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้งา
อืม
มี
นะครับแล้วก็มีน้ำข้าวโพด
อีกอย่างหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นน้ำนมข้าวโพดน้ำนมข้าวโพดนะครับซึ่งก็แช่เย็นพวกนี้ไว้แช่เย็นกินเย็นได้นะครับ
อืม อ๋อ อันนี้มาแล้วนี่แหละครับ ของชอบมาแล้ว
อะไรครับพี่
บัวลอย บัวลอยเม็ดเดือยแล้วก็ขนมปัง อืม อืม มันต้องอย่างนี้ อืม อืม สั่งมาสามอย่างเลยไหมเนี่ย นะแล้วก็เต้าถึง น้ำเต้าหู้ ชอบอร่อย
ร้านนี้เขามีชื่อมานานนะ
อืม
เขามีขายสาขาแรกอยู่เส้นถนนสุรนารี
ครับ
ช่วงใกล้ๆบขส.
อืม
เก่า
อืม
นะครับแล้วก็มาเปิดสาขาเพิ่มตรงนี้ ก็ขยายร้านให้แบบน่านั่งติดองติดแอร์เย็นสบายนะครับ
อันนี้ก็มานั่งได้นะ
ร้านโล่งโปร่งสบายใช่ใช่
นั่งกันสบาย
ของกินเยอะนะฮะของขนมสายหวานอ่ะสายหวานชอบแน่ๆ
อร่อย อืม
ๆเต้าถึงเป็นไงเครื่องเยอะ
เครื่องเยอะหอมลำไย
กินน้ำแข็ง
น้ำเต้าหู้ อืม ไม่ค่อยเจอนะน้ำเต้าหู้ที่มีฟองเต้าหู้
ขออนุญาตนะครับ
ฟองเต้าหู้อร่อย
ป๋าผมขออนุญาตนะครับ
อิ่มจนสำลัก <laughs> โอ้ความอร่อยเนี่ยถ้าลองไม่รู้จักบรรยาบรรยังมันก็จะเกิดปาฏิหาริย์ได้ <laughs> โอ้
<laughs> สิ่งที่ไม่คาดคิด
สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นได้ครับแต่รวมความได้เป็นไง
ไอศครีมผมบอกได้ว่าไอศครีมเนี่ยเข้มข้นมัน
อ่า
สุดยอดครับแล้วก็เป็นไอติมกะทิที่แบบมีรสชาติ
อ่า อ่า
ยิ่งกินกับท็อปปิ้งต่างๆเนี่ย
โอ้โห
เข้ากันกรึบ
เต้าทึงเย็นครับเครื่องเยอะ
ต้อง เครื่องเยอะ
ล้นเลย
เออ
หอม
เออ
นะครับหวานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นของหวาน
อ่า
สดชื่นสดชื่นครับ
คุณต้นล่ะ
ผมชอบบรรยากาศครับ
อ่า
โปร่งโล่งสบายส่วนไอติมนี่ไม่ต้องพูดถึงของเขาอร่อยอยู่แล้วครับผม
ผมเนี่ยลองทดสอบ3อย่างจะเกิดปาฏิหาริย์ก็สรุปแล้วถ้าอยากทานของหวานอยากกินของหวานที่ถ้าเป็นใส่น้ำกะทิแล้วน้ำกะทิหอมมันเนี่ยแล้วก็รสชาติเขาเรียกว่าลงตัวเนี่ยเครื่องเขาเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าหอมละมุนนิ่มละไมน้ำเต้าหู้เนี่ยมีกลิ่นของความเป็นเต้าหู้ของนมถั่วเหลืองแบบชัดเจนเครื่องเคราก็องค์ประกอบทำให้น้ำเต้าหู้สมบูรณ์แบบนะครับสรุปแล้วร้านนี้ท่านเห็นเป็นยังไงครับ
ผ่าน